ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปใส่ YouTube
อ๋อ
อ่า
มันจะน้อยใส่ตลอด
แผง ครับผมสวัสดีครับ จาก Suwit Phanitchansirikun ครับ พอดีไลฟ์ YouTube นะครับ ช่อง YouTube Channel นะครับ G Channel นะครับ G Channel ก็คืออ่า G ก็มาจากคำว่า Good ครับ Channel ก็ช่องนะครับ ช่อง พอดีมาที่แผงพระวังทองนะ มีพระสวยๆงามๆกันนะครับถ้าผ่านแวะมาเที่ยวชมกันได้นะฮะมีพระพระสวยพระงามพระทำเอ่อหลวงพ่อสิริมงคลหลายๆวัดนะเผื่อมาถูกตาเข้าตาก็ซื้อสะสมกันครับสร้างบารมีนะฮะสร้างพระพุทธคุณนะครับ อืมพอดีมาทำธุระแถวนี้ก็เลย แวะมาเจอน้องเจอพี่เขา เปิดแผงพระกันอยู่ผมก็เลย ก็มาเปิด เอ่อ เอ่อเอ่อเขาเรียกโลกทัศน์นะฮะพาชมพาชมหลวงพ่อนะครับ หลากหลายนะครับ ขออนุญาตพี่ๆทุกคนถ่ายถ่ายรูปนะครับ ลง YouTube ให้นะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนๆฝูง เข้ามาดูกันแล้วมาเที่ยวมาชมนะครับ เข้ามาเช่ามาบูชากันนะครับ เอานะครับ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ นี่นี่บริเวณที่ซุ้มพระไอ้หน้าแบงก์กรุงเทพอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับผม ครับ จาก Suwit Phanitchansirikun ครับ นะครับ พระดีพระสวยพระไอ อ่ามีสิริมงคลนะครับ เจริญโภคทรัพย์นะครับ ใครมีไว้ก็ได้ได้ร่ำได้รวยกันนะครับ พุทธคุณนะครับ สวัสดีครับ